สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอาณาจักรสุโขทัยนะครับ อาณาจักรสุโขทัย ราวพุทธศักราช 1792 ถึง 2006 ประวัติความเป็นมาของสุโขทัยนะครับ อาณาจักรสุโขทัยถือเป็นอาณาจักรแห่งแรกของคนไทย โดยแต่ก่อนนะครับ พื้นที่บริเวณอาณาจักรสุโขทัยตกอยู่ภายใต้การปกครองของขอม หลังจากนั้น พ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช และพ่อขุนบางกลางหาว เจ้าเมืองบานยาง ได้ร่วมกันขับไล่ขอมออกไปจากดินแดนได้สำเร็จ และได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวนะครับ ขึ้นเป็นกษัตริย์ของกรุงสุโขทัยในปีพุทธศักราช 1792 โดยได้เฉลิมพระนามใหม่ว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ถือเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์พระร่วง และยังถือเป็นต้นกำเนิดของราชวงศ์พระร่วงอีกด้วยนะครับ กษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนั้นมีทั้งหมด 9 พระองค์นะครับ องค์ที่ 1 พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ 2. พ่อขุนบานเมืองนะครับ 3. พ่อขุนรามคำแหง 4. พระยาเรอไทยนะครับ 5. พระยางัวนำถุม 6. พระมหาธรรมราชาที่ 1 นะครับ 7. พระมหาธรรมราชาที่ 2 8. พระมหาธรรมราชาที่ 3 นะครับ และ 9 นะครับ พระมหาธรรมราชาที่ 4 นะครับ การปกครองแบ่งเป็น 2 ระยะดังนี้นะครับ สมัยสุโขทัยตอนต้นในปีพุทธศักราช 1792 ถึง 1841 1. เริ่มจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ไปถึงสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช 2. รูปแบบการปกครองเป็นแบบประชาธิปไตย 3. พระมหากษัตริย์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประชาชนเปรียบเสมือนบิดากับบุตร จึงเรียกขานพระมหากษัตริย์ว่า พ่อขุน และ 4. พระมหากษัตริย์ทรงยึดหลักธรรมทางศาสนาในการบริหารบ้านเมืองครับ สมัยสุโขทัยตอนปลายในปีพุทธศักราช 1841 ถึง 1981 นะครับ 1. เริ่มจากสมัยพระยาเลอไทยไปจนกระทั่งอาณาจักรสุโขทัยหมดอำนาจลงในสมัยพระมหาธรรมราชาที่ 4 2. รูปแบบการปกครองเป็นแบบธรรมราชา 3. ใช้หลักศาสนาคือพุทธศาสนา ลัทธิกาวงศ์ในการปกครอง โดยยึดหลักธรรมที่เรียกว่าทศพิธราชธรรม 4. เปลี่ยนคำนำหน้าพระนามของกษัตริย์เป็นพระมหาราชา สภาพทางเศรษฐกิจนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเศรษฐกิจแบบเกษตรกรรมแบบยังชีพ ผลผลิตสำคัญคือข้าว และยังมีการสร้างเขื่อนทำนบกั้นน้ำเรียกว่าสรีดภงส์ ด้านการค้าขาย เปิดโอกาสให้ค้าขายได้อย่างเสรี มีเงินตราที่ใช้คือเงินพดร่วงนะครับ เบี้ยหอยต่างๆ ใช้ในการแลกเปลี่ยนสินค้า โดยสินค้าที่มีชื่อเสียงคือเครื่องสังคโลกนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ